สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมช่องเตชิตทาสี Channel วันนี้เนี่ยผมจะมาดูด่านใหม่ในเกม Among Us กันนะฮะ แต่ผมก็ยังสงสัยว่าทำไมเปิดมาตาแรกแล้วผมก็ได้เป็น Imposter ทุกทีเลย ตรงนี้เนี่ยมันมีเครื่องสัญญาณชีพจรด้วย นี่เป็นห้องไฟ เป็นห้องไฟที่ซับซ้อนมาก โอ้ เพื่อนมาคิวแล้วเหรอ ถ้าเกิดว่ามีคนบอกว่าอยู่ห้องไฟอาจจะไม่รู้ได้นะคะ เพราะว่าห้องไฟมันกว้าง มีคนมา report ศพ เฮ้ยเดี๋ยว เสียง report ศพมันเสียงแบบ เสียงใหม่ด้วยนี่หว่า โอ้โห ไปกันเลย 2 1 ไปชิปดูสิจะได้เป็น impostor หรือเปล่า หรือว่าเป็น เดี๋ยวเรามาท้ากันที่นี่ว่ามันจะเป็นยังไง Meeting Room โอ้ มีมือด้วย ว้าว โอ้โห ห้องประชุมโคตรรกเลย มันมีการ์ดด้วยตรงนี้ มันเหมือนน่าจะอยู่ใน Henry Stickmin นะ ถ้าที่ผมเคยเล่นมา โอเค Medical มา Medical ใช่ไหม น่าเป็นอย่างนั้นแหละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ห้องนี้มีดาวน์โหลด โอเค มันจะมีห้อง medical อยู่แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน หรือว่าตรงที่เราผ่านมาตอนเริ่มอะ เฮ้ยเดี๋ยว อะไรวะเนี่ย ดาวน์โหลด โหลด มีก้อนเมฆเลย โอเค มีเครื่องน่าจะอยู่ตรงนี้นะ อ๋อ นี่ไง medical โอ้โห น่องไก่ มีให้เลือกใหม่ด้วย Medical ไง Medical ไม่รู้ skip โหวต ไป skip โหวตกัน ถ้าเกิดว่า impostor ฆ่าอีกคนนึงคือแบบเกมจบไปเนี่ย เราต้องไป medical อีก โอ้ อย่าเสี่ยงดีกว่า น่าจะอยู่ตรงนี้ ใน medical มีอะไร ฮะ อะไร ดึงขยะเหรอ เออ โอเค ไปที่ meeting room ผมยังจะอาจยังไม่คุ้นชินกับด่าน มันกว้างอ่ะ Engine room ห้องเครื่อง ปึ๊บ แล้วก็ดึงคันโยกซะ เออ โอเค ดูเหมือนว่าพวกวิญญาณที่มันโดนคิวกันแล้วมันก็ไม่ทำทาสนะ เอาปืนเลเซอร์ได้ไหม ปืนพก ค้อน เดี๋ยว มีมีดด้วยเหรอ แฮมเบอร์เกอร์ ผมกำลังทอดน่องไก่อยู่นะครับ ตรงนี้มีที่ซ่อมไฟ แต่ผมก็ยังติดใจอยู่ว่าทำไมที่ดาวน์โหลดมันต้องอยู่กับท่อเลยนะ หรือมันเป็นสีคู่กันเหรอ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่อง Techi Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วเด้อ บาย